ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับคลิปนี้เป็นแนวทางจีนบ่ายนะครับ หุ้นจีนเมื่อเช้าต้องขออภัยนะครับเพราะว่า รออนุมัติเปิดรายได้อยู่และผมก็รีบออกไปส่ง ออกไปส่งน้ำพริกลืมเปิดครับ ซึ่งช่วงรออนุมัติเขายังไม่อนุมัติไงกลับมาอัพกำลังจะทานข้าวเจออ้าวเอ๊ะ ทำไมกาจะดีไปดีใจอ้าวทำไมเป็นรูปเป็นรูปกุญแจอยู่สรุป ลืมเปิดรายได้ไอ้ลืมเปิดภาษาไทยนะครับต้องขออภัยมาฟังการวิเคราะห์จีนบ่ายนะครับ จีนบ่ายที่ดูมาสามวัน หลังสุดที่สามวันหลังสุดคือ หน่วยบน สิบบนบวกกัน มาปิดมาปิดบ่ายตั้งแต่วันพุธนะครับตั้งแต่วันพุธ แล้วก็หน่วยล่างสิบล่างบวกกันก็มาปิดคนสามวันหลังเนี่ยสองวันหลังสามวันหลังเนี่ย สองวันหลังอ่าสองวันหลังนี้คือมาทั้งบนทั้งล่าง วันนี้ มันแปดสามเท่ากับหนึ่งครับแล้วสองแปดเท่ากับหกเอ้ยสองแปดเท่ากับสองหกเท่ากับแปดขอประทานโทษครับขอประทานโทษครับก็เลยได้หนึ่งกับแปด ชอบแปดครับ หนึ่งแปดครับ สามแปด สี่แปด หกแปด เก้าแปด หลักร้อยใส่หนึ่งครับ ก็ลองเล่นอย่างระมัดระวังเนาะพูดถึงเนาะ ก็ ชุดหนึ่งเดี๋ยวผมดูตารางแป๊บนึง เจ็ดแปดสองหนึ่ง โอเคครับชอบสามแปด สามแปดแปดหนึ่ง สามแปดแปดหนึ่งแล้วก็ หกแปดหนึ่งหนึ่ง <laughs> เออผมลืมขอโทษขอประทานโทษครับติดเบิ้ลมาด้วยครับเบิ้ล หนึ่งหนึ่งแปดแปด นะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะลองจับดูว่ามัน เพราะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับเพราะว่ามันลบบวกเยอะหรือเปล่าเพราะเมื่อเช้าที่ผมวาง ก่อนวางมันลบไงครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ บวกอ๋อตอนนี้บวกอยู่ประมาณแปดสิบกว่าจุดผมว่าคงไม่ลงมาแล้ว คงไม่ลงมาแล้ว โอเคนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพียงเป็นเพียงแนวทางเนาะแต่แต่เมื่อเช้าผมกราบขออภัยจริงๆถ้าลงแล้วคนคงได้อย่างน้อยได้จะเลือกแปดหรือเลือกเลือกไปเลือกห้าหรือเลือก สองมาหมดนะครับเมื่อเช้าเนี่ยต้องกราบขออภัยจริงๆก็ลองดูพิจารณาบ่ายนะครับก็ไม่อยากเหมือนเป็นการแก้ตัวแต่มันผิดพลาดจริงๆ <laughs> ผิดพลาดจริงๆรีบไปส่ง รีบไปส่ง รีบไปส่งน้ำพริกอ่าเพราะว่าผมต้องรีบกลับมาคิดนี่แค่อีตองไง ต้องขอประทานอภัยจริงๆครับนี่บ่ายขอแก้ตัวเอ้ยจีนบ่ายขอแก้ตัวนะครับขอให้สามแปดมาถ้าถ้าแปดมาก็จะเป็นแปดบนครับแปดบนหนึ่งล่างถ้าคู่สวยก็ เดี๋ยวผมดูอีกแป๊บนึง คู่สวยก็จะเป็นสามแปดแปดหนึ่งอ่าสามแปดแปดหนึ่งเมื่อเช้ามาแล้วมาอีกได้นะครับผม แล้วก็เจ็ดแปดสองหนึ่ง แปดแปดสามหนึ่งประมาณนี้เนี่ยลองจับดูตอนดูตารางห้าเจ็ดครับตารางห้าเจ็ดคู่บวกครับของจีนโอเคนะครับขอให้รวยจีนบ่ายครับจากช่องช่องอาร์ตนิเคอิครับ